สวัสดีค่ะ แอดมินมาแนะนำให้ชมกับรถเชฟโรเลตนะคะ optra รถยนต์ปี 06 เกียร์ออโต้ค่ะ สวยๆ เครื่องยนต์หัวฉีด 1,800 ซีซี ตัวท็อปปี 06 เกียร์ออโต้นะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนค่ะ หลังคามีสลูปด้วยนะคะ สวยงามค่ะ สวยหรูดูดีนะคะ คุ้มค่าเกินราคาเลยค่ะ เพียง 59,000 บาทนะคะ ภาษีพรบปี 65 ค่ะ แอร์เย็นภายในสวยภายนอกดูดีนะคะ หลังคามีซันรูฟหล่อๆนะคะ ล้อยางเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ พร้อมใช้งาน เล่มเอกสารชุดโอนก็ครบนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สภาพตามรูปนี้เลยนะคะ มีเล่มครบค่ะด้านหลังก็มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ คมคันค่ะ พร้อมใช้นะคะ สนใจติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถูกใจยังไงสามารถติดต่อนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ แอดมินก็ได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ